ว่าเราหลุดบ่อยอ่ะดังนั้นสิ่งที่ช่วยได้ง่ายสุดทุกบ้านมี มีใครยกมือไหม
ลดพุง
บ้านหนูไม่มีน้ำค่ะนึกออกไหมครับที่ถ้าผมพูดเรื่องไก่เรื่องหมูเรื่องอะไรก่อนเนี่ยบางคนอาจจะไม่มีในในวันนี้แต่ถ้าผมผมบอกว่าบ้านใครไม่มีน้ำดื่มบ้างผมเชื่อว่าแทบจะไม่มีเลยนะครับเพราะว่าในประเทศไทยพื้นที่ผมว่าทุกคนมีน้ำดื่มหมดนะครับไม่งั้นก็ตายนะครับขาดน้ำเจ็ดวันก็ตายแล้วดังนั้น
ระเบิดไขมัน พุงไปให้สุดแขน ยืด
การที่เรามีน้ำดื่ม
ยืด
มันง่ายมากไม่ครับแค่คุณดื่มน้ำบ่อยๆช่วงนี้อาจจะตื่นมาตอนเช้าดื่มน้ำสองแก้วผ่านไปหนึ่งชั่วโมงดื่มน้ำสองแก้วผ่านไปหนึ่งชั่วโมงดื่มน้ำสองแก้วดื่มแค่เช้าถึงเย็นก็พอครับแค่เช้าถึงเย็นแค่นี้คุณก็จะได้ตกไปประมาณสักสิบแก้วสิบแก้วก็ประมาณ
ให้สุดเส้น ลดพุงระเบิดไขมัน เอาคุกแขนล่ะ
สองจุดห้า ลิตรนะครับหรือมากกว่านั้นอย่างน้อยสิบแก้วผมว่าได้แน่นอนคุณอาจจะไม่ได้ดื่มยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะแต่ถ้าอย่าลืมนะครับเคล็ดลับของผมคือแบบนี้เราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะดื่มน้ำทั้งวันแต่ผลสุดท้ายมนุษย์ก็คือมนุษย์ครับผมการันตีไม่มีใคร
ลดพุง ระเบิดไขมัน
perfect ครับดื่มไปสักสองชั่วโมงงานยุ่งลืมแล้วไปนึกได้อีกทีนึงคือก่อนทานข้าวแล้วไปนึกได้อีกทีนึงคือก่อนอาหารเย็นผลผลผลสุดท้ายไม่ค่อยมีใครดื่มเกิน สามสี่ ลิตรนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ในนี้ สองจุดห้า ลิตรถึง สี่ ลิตรมีวินัยมากก็อาจจะสี่ลิตรนะครับไม่มีวินัยเลยก็วันนึงได้
ลดพุงระเบิดไขมัน
สองจุดห้า ลิตรต่ำๆทำไมถึงช่วยได้เพราะว่ามันทำให้ความหิวลดลงดื่มน้ำเยอะๆทำให้หน้าใสดื่มน้ำเยอะๆทำให้อัตราการเผาผลาญพลังงานเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยแคลถ้าใครไปดูในงานวิจัยก็เขียนว่า เก้าสิบเจ็ด แคลนะเหมือนกันนะครับผมปัดขึ้นมาจาก เก้าสิบเจ็ด เป็นหนึ่งร้อยแต่ในงานวิจัย
ลดพุง
เก้าสิบเจ็ดแคลนะครับมันเคยมันเป็นกิโลจูลนะแล้วผมคูณกลับมาเป็นแคลนะมันก็เลย
ระเบิดไขมัน โอ้ยโอ้ย โอ้ยต้องตี
บวกลบได้นิดหน่อยนะครับนะครับ นะ
อืม
ต่อด้วยท่านี้
โอ้ มันจะได้มีพลัง
ลดพุง ระเบิดไขมัน
เออ
ท่าต่อไป
อืม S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  อืม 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 อืม
คุณบุษยาบอกว่าถ้าจะใช้ใช้ตัวไหนบ้างนะครับ
อืม อืม อืม
อ่า
เอาให้ถึงเข่า
ใช้ของคนปกติคนผมคอนเซ็ปต์ผมครับอายุยี่สิบถึงอายุหกสิบใช้เหมือนกันครับเพราะหน้าเราเนี่ยจะฟื้นฟูเองอยู่แล้วนะครับ
<coughs> ยกเข่าสูง อืม เอ้ย S S S O
นะครับ โอเคนะครับบางคนบอกน้ำอุ่นกับน้ำเย็นอันไหนดีเหมือนกันอย่าไปซีเรียสนะครับสิ่งสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือหลายคนเคยไปได้ยินว่าน้ำอุ่นดีอย่างนั้นอย่างนี้บางคนบอกน้ำเย็นดีอย่างนี้ผมบอกว่าเหมือนกันแหละ
S S S S
โหลดแอป Shopee วันนี้ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำพร้อมพบสินค้ามาก
ทำไมถึงเหมือนกันเพราะว่าจากงานวิจัยของเรามันไม่ได้แตกต่าง